มีหลายคนถามผมมาว่าผมใช้โปรแกรมอะไรแอปอะไรตัดต่อนะครับผมจะมาแนะนำแอปนะที่ผมใช้ตัดต่อจริงนะครับผมใช้ตัวนี้ ตัวนี้มีข้อดียังไงนะครับมันให้ใช้ฟรี 100 โปรเจกต์เลยโดยที่ไม่มีลายน้ำมันสามารถ Export 4K ได้นะครับให้ใช้ฟรีนะไม่ติดลายน้ำด้วยภาพคมภาพชัดตัดง่าย วิธีการ ตัดต่อก็ไม่ยากนะครับแค่กดบวกนะครับ กด New Project แล้วเราก็ไปเลือกไฟล์วิดีโอนะครับ ผมใช้ตัดใน iPad นะผมชอบตัดใน iPad นะครับแล้วก็ไปเลือกไฟล์วิดีโอมานะครับเดี๋ยวผมจะลองเลือกสัก footage สัก 3-4 คลิปเอามาต่อกัน เดี๋ยวลองมาดูนะ ผมกดเพิ่มวิดีโอไปแล้วนะครับ นี่ก็จะได้ คลิปประมาณนี้นะครับ ระหว่างการตัดต่อเนี่ยมันสามารถ add วิดีโอชั้นที่ 2 ได้ add layer วิดีโอชั้นที่ 2 ได้นะครับมันสามารถทำได้ง่ายมากนะโดยการกดที่ตรงนี้ นะครับผมใช้ปากกาด้วยนะครับผม กดไปที่ photo มันสามารถใส่ลูกเล่นตรงนี้ก็มีลูกเล่นฟรีที่ตัว แอปพลิเคชันด้วยสามารถเล่นได้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็สามารถเพิ่ม footage footage ซ้อน footage ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองซ้อนให้ดูนะ ลองซ้อนให้ดูสักอันหนึ่ง ตัวนี้ใช้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะลองซ้อน footage แล้วเราก็สามารถให้เลือกให้มันแบบค่อยๆแสดงภาพก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เราก็ขยับตำแหน่งหน่อยเดี๋ยวมันมองไม่เห็น ประมาณนี้นะครับดูนะมันจะค่อยๆขยับ footage ใหม่เข้ามานี่ประมาณนี้เลย นะครับ นี่นะมันตัดต่อง่าย แล้วก็ ใช้ ฟรีได้100โปรเจกต์ ตัดต่อ 4K ได้ นะครับแล้วก็ลูกเล่นใช้งานง่ายมากนะครับโปรเจกต์ซ้อนโปรเจกต์ง่ายสามารถอัดเสียงทับไปได้ในคลิปตอนเราตัดต่อได้เลยนะเนี่ยครับเวลาเราต้องการพากย์เสียงใส่นะเราแค่กดตรงนี้นะครับ เรากด record ปุ๊บ นะครับมันสามารถพากย์เสียงใส่ได้เลยนะแค่กดตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู ฮัลโหลทดสอบ 1 2 นะครับอันนี้คือการ test ทดสอบเสียงนะครับ กดยืนยันเดี๋ยวลองดูนะฟังนะ
ฮัลโหลทดสอบ 1 2 นะครับอันนี้คือการ test ทดสอบเสียงนะครับ
ประมาณนี้นะครับมันใช้ง่ายมากตัดต่อง่าย นะแล้วก็ทำ layer ซ้อนได้ง่ายมากภาพสวย มีลูกเล่นเยอะนะครับเราสามารถแทรกตัวหนังสือแทรกตัวอักษรได้หลายแบบนะครับ เราสามารถพิมพ์ตัวอักษรก็ได้อันนี้ก็คือการสั่งพิมพ์ตัวอักษรมันมีให้เราเลือกหลายรูปแบบเลยนะจะเป็นตัวอักษรวิ่งเรามาแก้ footage แบบนี้มีให้เลือกเยอะเลยนะครับผมตัวนี้ผมซื้อมาเลยนะครับ เราจะใส่ อะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะประมาณนี้ นะครับ ข้อความก็จะขึ้น นะนี่แบบนี้เลย ฟอนต์เทคพวกนี้เราสามารถ edit ได้นะครับ เลือกสีเลือกอะไรได้ คือมันทำได้ง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำดู เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ เราสามารถค่อยๆให้มันข้อความค่อยๆขึ้นก็ได้
ทดสอบ
มันทำง่ายมาก นี่นะครับ
ฮัลโหลทดสอบ1 2นะครับ อันนี้คือการ test ทดสอบเสียงนะครับ
ประมาณนี้เลยนะครับ เวลาเราทำเสร็จเราก็แค่กด save นะครับ หรือระหว่างคลิปเนี่ยเราจะให้มันค่อยๆต่อกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ นี่ นะครับ มันสามารถทำได้หมดเลย ดูระหว่างคลิปนะครับ ก็จะไปแบบนุ่มๆแบบนี้เลยนะ พากย์เสียงได้นะครับ ตัดต่อได้ Export เป็น 4K ได้นะ ใช้ง่ายมากนะครับ แอปพลิเคชัน VN นะครับผมใช้ฟรี 100 โปรเจกต์นะ เขาให้ลองทดลองใช้ฟรีเลย ผมมาใช้จนครบ 100 โปรเจกต์เลยนะ แล้วก็ใช้ดีจนต้องซื้อนะครับ และที่สำคัญคือเสียรายปีเนี่ยไม่กี่บาทนะครับ 500 กว่าบาทถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นราคาให้ดูนะว่ามันเสียรายปีปีละเท่าไหร่นะครับผม โอเค